กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับช่อง SUPERCHOK ครับผม เนื่องจากช่วงนี้นะครับ พวกเราทุกคนต้องกักตัวอยู่กับบ้านกัน ในช่วงระบาดไวรัสโควิด-19 นะครับ ประกอบกับว่าผมก็อยู่ในช่วง Leave Without Pay ด้วย และนี่ก็คือกิจกรรมวันว่างของผมครับ วันนี้เตรียมแปลงเกษตรกันยาวๆครับผม มันอาจจะน่าเบื่อครับ แต่ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อยละกัน ชมไปเรื่อยๆครับ ทำไปด้วยกัน ผมก็ทำไม่ได้เป็นหรอกครับ แค่อย่าอยู่เฉยครับ ลงมือทำครับผมแปลงที่ผมเตรียมอยู่นี้ครับ มันจะขุดยากสักหน่อยครับผม ต้องรดน้ำช่วยครับ เพราะว่าในกองนี้มันมีเศษวัสดุครับ เป็นทั้งก้อนหินก่อสร้าง เศษปูน เศษไม้ ต่างๆนานาเลยครับผมผ่านมาถึงช่วงเย็นครับผม หลังจากไปพักกลางวันมา เราก็มาเติมใบไม้แห้ง แกลบ แล้วก็ปุ๋ยคอกครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับผม ขี้วัว เราก็มาคลุกเคล้าคลุกเคล้าผสมผสานกันไป แล้วเราก็ดินที่เราพรวนไว้ตอนแรกครับ มากลบน่าจะเบื่อกันแล้วใช่ไหมครับ กับการมาดูคนอ้วน เตรียมแปลงเกษตรอะไรก็ไม่รู้ แปลงบนนี้ครับ ต่อไปมันจะเป็นแปลงผักครับ ก็น่าจะเป็นผักสวนครัวทั่วไปแหละครับ แต่อนาคตก็อาจจะปลูกสลัดดูบ้าง พวกผักซุปเปอร์ฟู้ดบ้าง ก็ติดตามกันไปครับ ทนเบื่อกันหน่อยแล้วกันครับผม จากคนอ้วนๆคนนี้ครับ SUPERCHOK เสร็จแล้วก็อย่าลืมครับ ขั้นตอนสุดท้าย เอาฟางคลุมหน้าหน่อยครับผม และเดี๋ยวก็มารดน้ำซ้ำอีกที เพื่อรักษาความชุ่มชื้นครับ และปล่อยให้จุลินทรีย์ทำงานของเขาไป ก่อนที่เราจะมาปลูกผักกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำไปอย่างนี้แหละครับ งูงูปลาปลา ทำเท่าที่ได้ ทำเท่าที่มีแรงครับ ทำเท่าที่ไหว อย่างน้อยก็พึ่งพาตัวเองครับผม และนี่ก็เป็นหนึ่งวันของผมครับ Leave Without Pay ทำสวนผักหลังบ้าน เตรียมแปลงสักหน่อยครับ ทั้งวันเลยครับ กับการเกษตรวันนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้รดน้ำ อาบน้ำ ทำกับข้าวกิน แล้วก็นอนครับ ในช่วงโควิด ทำได้เท่านี้แหละครับ ประชาชนอย่างเรา